สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วงให้กลม Channel ช่องที่จะมาแบ่งปันความรู้ดีๆ เพื่อให้คุณเป็นที่สุดในแบบที่คุณอยากเป็น และมีความสุขพร้อมรอบด้านได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ความมั่งคั่ง และความรักความสัมพันธ์ สำหรับวันนี้เป็น อี พี สาม ยังคงต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของสมองนะคะ แล้วสมองกับพฤติกรรมเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร สมองเป็นที่มาของความคิด ความคิดเป็นที่มาของอารมณ์ อารมณ์เป็นที่มาของการกระทำหรือพฤติกรรมนั่นเอง และพฤติกรรมก่อให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณค่ะ ทีนี้เรามาดูความจริงของสมองกัน สมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่ชอบความสบาย ความเคยชิน แต่ข่าวร้ายก็คือว่า สมองอ่ะดันไปเคยชินกับการคิดลบ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ในอดีตที่ใช้ในการป้องกันตัว เมื่อคิดลบ เมื่อเกิดความกลัว ก็จะทำให้มนุษย์เนี่ยระแวดระวังภัยที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสมัยเป็นมนุษย์ถ้ำอะนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่ได้มีชีวิตแบบนั้นแล้ว ข่าวดีก็คือว่าสมองเนี่ยฝึกได้ค่ะ ฝึกใหม่ได้ เปลี่ยนใหม่ได้ อยากให้สมองเป็นยังไง เราเปลี่ยนใหม่ได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับอายุด้วย ไม่มีอะไรเป็นข้อจำกัดเลยค่ะ สมองเนี่ยเปลี่ยนได้ตลอดชีวิต ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจที่จะฝึกนะคะ แล้ววันนี้ก็อยากจะมาแชร์ สาม วิธีในการที่จะช่วยฝึกสมองให้เป็นไปในทิศทางในทางบวกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฝึกหาข้อดีบนพื้นฐานของความเป็นจริง ข้อที่สอง ฝึกใช้ภาษาที่เป็นคำบวก เพราะสมองเนี่ยแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูก แต่จะเชื่อไปเลยกับภาษาที่คุณใส่เข้าไป ดังนั้นเลือกใช้ภาษาให้ดี ให้สมองเข้าใจไปในทางที่บวกบวกเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไปบวกกับใครนะคะ บวกหมายถึงเห็นในสิ่งที่ดี เอ่อ เห็นในทิศทางที่ไปในทางที่ทิศทางที่ขึ้นนะคะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ และข้อที่สาม หลอกสมองด้วยจินตนาการ เพราะสมองก็จะแยกไม่ออกอีกเช่นกัน ว่าอันไหนจริง อันไหนหลอก ถ้าเกิดว่าเราจินตนาการให้เสมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว สมองก็จะเชื่อตามนั้นค่ะ และความมหัศจรรย์ของสมองก็คือ เมื่อไหร่ที่สมองเชื่อว่าทำได้ เดี๋ยวสมองก็จะไปหาวิธีทำมันให้ได้เองค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างที่คุณตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้เกิดนะคะ อันนี้ลองไปทำกันดูสำหรับ สาม วิธีนี้ ทวนอีกทีนะคะ ข้อหนึ่ง ฝึกหาข้อดีบนพื้นฐานของความเป็นจริง ข้อสอง ฝึกใช้ภาษาที่เป็นไปในทางบวก ข้อสาม หลอกสมองด้วยจินตนาการ เอาให้ล้ำเลิศไปเลยค่ะ อยากได้ชีวิตแบบไหน จัดไปเลยในจินตนาการของคุณนะคะ และถ้าใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด subscribe ไว้นะคะ แล้วโค้ชเอย่าจะพาคุณก้าวสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดไปด้วยกันค่ะ